กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ลาวไทยหรือต่างประเทศก็ดี ที่เขามาติดตามรับชมช่องน้องเดือนเนาะก็ ขอบพระคุณหลายๆเนาะ คำใดที่แม่น้องเดือนเว้าผิดพลาดหรือว่าบ่สุภาพประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ กะเปิดภาพบรรยากาศมากะ ยังอยู่ในงานศพ เอฟ ซี บางคนมันก็ว่าถ่ายแต่งานศพเนาะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเราไปซอยเวียกอยู่ไสเราก็สิถ่ายอยู่หั้นเนาะ ก็มีแต่งานศพจักสิเฮ็ดจั่งใด
ไป
ป๊าดองค์หญิงจ่อย มาถึงก็กินนะเธอ
ของทับต้องเงิน
ตัวอย่างมาติ
เป็นอ่ะเป็นอ่ะ
อย่างมาบ่บินเอาเอา
อ้าวย่างต้องเป็นกัน ย่างมากเป็นนั่ง
ป๊าดบินหนามาใหม่ด้วย
ย่างมากจ้า
ป๊าดเมื่อนี้นางแต้มคิ้วปากแดงเด้อเมื่อนี้
ไปบ้านเด้อ
ป้าหีเขียวกูหากระจม
เลย
จมยังไม่มาก่อนแล้วยังวะหีเขียวแต่เก่า
ไปแม่ มา
เขามาแต่เช้าวะ
มา เออ
สวัสดีพี่น่ะ มากินเธอ นอนอยู่เบิดคืน
อย่ากุมผัวผัดบกุมซะ
ผัวเบิดเลย สิกุมเลยอ่อยลากเบิดคืนผัวกันจะตายพี่ยาหาเม
เอา
ลูกก็ได้ซ้ำ
คือกินกระดกกระโดดแฮะ
กระโตได้แห่งแสบ
เออ
เขาไปนอนอยู่นะ
ใครแหน่มามาสามคนนี้
โดย
เอออยากเบิ่งทรงผมเด้อยากเบิ่งสีผมเด้ ป๊าดร้านอาย
กูสิอันถีบพลังเมื่อประเทศมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว สีเขียวป๊าดร้านอายเลย ไม่เท้า
มึงอย่าให้กูขึ้นนะวะใจกูขึ้นแล้วนะ
<laughs> เอาสบาย
จอยมึงขอมาเถอะมาได้เฮ้ย
บ่ทันแล้วตอนนี้
เอายังมือหนึ่งสงกรานต์
มึงขอมาเถอะมาได้
มึงก็มากับไปเฮ้ย มึงก็มากับไปเฮ้ย
ติ๊กตอกนะอันนี้กระท่อมแก้ม
มึงบ่ได้เฮ้ย
สงกรารนี่
คลองนะอยู่ไสวะ
หึ
ทางสงกรารพอรถ
ข้าวานาสิอยู่ทางอันเมืองเฮาแมน
เขาได้
เออ
เอาคำอยู่โตโตเนาะพี่น้องเนาะ
แม่โตอยู่ใน อยู่บนโซฟพู้นแหล้ว หลับเขาจะมากินมาทาน
เป็นจังหงิดแล้วมือเดียวสามสี่ศพ
แม่น
โหดเนาะ
ไม่ใช่
อยู่ที่
บ้านสีสว่างก็ศพหนึ่ง
โอ้ยเด็กน้อยนะ
แล้วก็ ที่ไร่
เด็กน้อยก็หนึ่งศพ
ได้เนาะ
แต่ว่าเนาะ
โอ้น้ำมันจะโดนมันมันอาทิตย์ฝั่งที่คืนนี่พูดนะ มันไม่ได้เห็นเสียพิลึกพึกนา
ว่าอย่าเอาเขาอย่าเอาเขามาบ้านก็บ้านเงินให้หัว
เด็กน้อยโพลีพายมานะ
มันจะเอาเขามาย่างให้เขาพี่ภาษาเอาเอามาหบมางั้นบ่ว่าซั่น ก็บ่ควรเนาะ
อยู่บ้านน้องไผ่เนาะเอาเขามาที่สว่าง
ว่าไรที่เจ๊จอย
เพิ่นโทรมาถาม
เออยันว่านั่นว่า
ไปยัง
เออเอาสีว่ารายการต้นเนี่ยความเพิ่มหลาย
เออ
เ
เห็นนั่นแหละมันอุมัน ยังหน่อยนึง
ทำไมในบ้านซีซีวิไลกับเสียบ่ปะเฒ่า
ทีแรกเออมันใส่แห้งพอเท่าได้เนี่ย
อันนั้นเด้อ
เออเสียงตู้นะ
อันนางวาสนาแก้วทองมากเด้อ
ช่วยเท่าไร
เพิ่นเฮ็ดต้น
เออห้อยบริเกียนที่ที่นี่
เพิ่นเฮ็ดต้นแสนหนึ่งเพิ่นช่วยสองล้าน
เออบอกว่าในจดก่อนเนาะ แก้วของมากบอก
บ่มีมาหุ่งของตามบ่
เออ
มีได้นะ
เออ
ยังบ่ทันตำแม่น
กินแล้วเขาจังซ้อกัน
เออ
ยำไว้เนาะ
จะแล้วพังบ่ฟ้าพ้นแล้วหาเลยก็มันน่ะ
ประมาณเจ็ดแปดหน่วยแม่เฒ่า
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะท่านผู้ชมของกินก่อน
พ้นอยากตก
แม่เฒ่าเอาเงินตำมะคุง
เอานี่แหละมันมันหลาย
ตำแต่เช้ายันค่ำยันเที่ยงคืน
เพิ่นก็มันเผาหลายบอลบ่ได้ไว้เฮิงเนี่ย
เออตำยำได้กระแสตำยำได้กระเบิดบ่ได้มีเหลือใด
บอกพวกจะเขาจะมันมืดเป็นเฮาบาทนั้นโลด
อาหาร
โลดมัน
ยันพ้ายันพ้น
เก็บจานตำมะคุงมาบ่ได้มีเหลือเบิดทุกอย่าง
เอา ถือว่าวันนี้พี่น้องเฮากาเอ่อเป็นมือสำคัญอันหนึ่งอีกเนาะ
ละหมักเนาะ
ถือว่าเป็นมือเอ่อวันที่สิบสี่ของมันนี่เนาะเอ่อถือว่าเป็นมือวันพฤหัสบดีเนาะเอ่อก็เป็นมืองามยามดีเนาะถือว่า เอ่อทางเอ่อพวกเฮาบรรดาญาติพี่น้อง
น้องเฮานี่แหละนี่ก็ได้
จบเอ่อของข้าวโอ้เนาะเอ่อผู้เป็นลูกชายของโพเลอร์และก็
ปดกับพ่อปดแล้วเนาะโซ่น่ะจักหน่อย
เพิ่นก็ได้จากพวกเฮาไปเนาะเอ่อแต่เมื่อวันอังคารพี่น้องเฮาถือว่าเวลาเจ็ดโมงเอ่อสิบห้านาทีเนาะ เอาถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อเอ่อสงสการเนาะถือว่าก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะถือว่าพี่น้องเฮาเอ่อทุกภาคส่วนเนาะที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลเอ่อมีการ เอ่อยอเข้าบรรดาทานทุกภาคส่วนที่ได้มา
เมื่อคืนนี่เด้อจุจังเมื่อจะมาอยู่
พวกเราตื่นเด้อ
มาเลยเนาะ
ไป เออบ้านของพวกเราเนาะถือว่าในมื้อนี้ก็ให้มันสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเฮาเนาะเออถือว่าว่านี่รวบรวม
เด้อบ่จะจังเมื่อนะ
สี่ล้านปลายนี่แหละเนาะยังคือสิบลายยังประมาณหกเจ็ดเศษ
ถ้าเมื่อก่อนลูกสอ
ล้านปลายเออปัจจุบันนี่เนาะทุกท่านถือว่าได้เอาใจใจเนาะเออนี่ถือว่าว่าไว้พี่น้องไปว่าอันนั้นเนาะเออเอาถือว่าคือในนั้นเนาะถือว่าคนนี้เออผู้ขาก็จะได้เออผ่านรายสื่อ
ทางนั้นก็ใกล้ทางนี้ก็ใกล้
อย่างน้ำนอเออบางเทื่ออีพ่อแม่เฮาที่ว่าเป็นลูกเป็นหลานนอเป็นย่าเออมีจุดประสงค์อยากเห็นต้นน้ำเท่าเออและโบจิ๋วนอก็ถือว่าเห็นได้นอก็มาอะไร
แล่นหันแล่นนี้ แม่น จนบ่ได้พักเนาะเราก็เนาะ ตลอด
เอองานสื่อเออนำแม่วันทองนอเพิ่นก็จะได้เออรายงานต่อผู้ค้าก็จะได้เรียบเรียงนอก็จะได้ผ่านให้แก่
มาอีแหละสู้ โอ้ยสบายดีพี่น้องเจ้าน้อยกะสิ
เออให้ฟังได้ผ่านสื่อนอที่ว่าเพิ่นได้เออสร้างต้นกระพึกนอนำหน้าในงานเออสร้างพระกิจศพนอ
แห่ตอนกระดูกให้เบิ่งเด้อ
เอาถือว่าผู้ที่หนึ่งนอคือทาน
แม่เฒ่านี่มีแววเลยได้นี่
เอนอคือบ้านของเองนี่นอถือว่าเป็นระบาวสาวแพ้ที่ญาติของพ่อเลิศเท่านี่แหละนอ
จะว่าใกล้สิใกล้สิเอาแล้วบ่จักนี่
ก็ได้ประกอบส่วนเออเป็นเงินสดหนึ่งพันบาทอันนี้นอ
มีรับลมพรมในเด้อแม่เฒ่านี่ร้านบ่ได้ออกไปไกลเฮิง
ก็ธรรมดาแหละเนาะ
เออพ่อแม่นอหนึ่งร้อยบาทเออถือว่าประกอบส่วนอันนั้นนออันนี้เป็นต้น
เนี่ยมันแซ่บก็ลอยอยู่ลอยกินนี่แหละพี่น้อง
ขออนุญาตนอ เออถือว่าต่อมาก็เป็นภรรยาของเออทานหมอเนานี่การหนึ่งต้นนอเออก็ถือว่าหนึ่งร้อยบาท
แน่ หลังจากกินแล้วพี่น้อง
ป้ามาหุงละลายลีดอหมู่บ้าน
เราเจเจฮักบ่ได้อยู่ซื่อๆได้ทางหลังหั่นเด้
โอ้ยเดี๋ยวว่าสิมาให้อา
มันเปียก
พากันซอยกันปอกมะคุ่งวันนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
งัดแล้วแล้วก็มาเฮ็ดงานต่อพี่น้อง
เฮ็ดแล้วก็งัดอีก
เฮ็ดแล้วงัดตำบักหุ่ง
มีแต่งานกับงานงานในงานงานพี่น้อง
เอา
งานกินแต่ว่า
น่ะงานกินน่ะ
นางกินแล้วนางจังบ่พูดนะ เออไปปลุกนั่นนางนอนตายเหยียดขี้งี้อยู่
นอนนอนพนันหลอกประตูบ่แล้ว
นอนก็นอนหลอกประตู
นางสิตาย
ปลุกได้ก็บ่ลุก
ฮักก็ยากแบบ
ว่างานศพแม่ใหญ่ล้วนนั่นเด้
ย่านผู้บ่าวมาข่มขืน
บ่ นางสิตายผู้เดียวอยู่ในห้อง
เออ ว่างานแม่ใหญ่ล้วนแล้วก็มื้อที่อันมื้อส่งสการก็จนบ่ได้ไป
เอาก็นั่งลงมือนั่นแล้ว นั่งไข่แห้งๆนั่งมาอาบน้ำนั่งออกจากห้องน้ำบ่อยากได้
เห็นอยู่มันหนาแดงหนาดำเอาใส่กระซ้ำนะเดี๋ยวจะเอาไปล้างจะมายำ
เออ
เอ็งออกจากห้องน้ำจนสิบ่อยากได้เฮ้ยเอ็งหนาวมันสบาย
เพิ่นซอก ซอกเนาะเว้าแล้วก็
บัดกลางคืนมานางนอนแม่นางว่า นางอยากตายข้างไอ้อ่อยอยู่ว่าซั่น
ซุ เอฟซีมาเม่นบอกกูว่างานมันไอ้คำนะเขาซื้อกระปุกมากิน งานศพเป็นงานแจกแม่นอะไรบ่
แม่น
ไปซื้อคือซื้อมากิน
ฮัลโหล
จบย่างไปไผสิกิน
เอออาลูกลูกหลาน
มันวุ่นมันวาย
นอเออไฟ เออจะบวชนอเออ
ถ้างานแจกน่ะได้
เฮาบ่ฮู้ว่าเขาซื้อมาตอนบ่ทันเสียหรือซื้อมาตอนเสียแล้ว
อาถือว่ากันอยากบวชก็ถือว่ามา ทางพี่เด้อเพื่อจะได้จดสื่อนอมีจะคนจะคนเออบรรดาลูกหลานหรือว่า
ถ้างานแจกน่ะได้
เออญาติพี่น้องนอเออสะพอแม่ขาวเฮานี่แม่น
อันเฮา มื้อเฮาไปนั่นเฮานี่แหละเป็นผู้ตำ
เออเพลแล้วเด้อ เออถ้าว่าอยากบวชนอ
โห
เขาให้เฮาตำ
เออเพลแล้ว เออย่อเข่าย่อน้ำแล้วทัวบัวดีเออเฮาจึงบวชนอเพราะว่าอิงใส่ใน
เส้นเส้นข้าวปุ้นนะเฮาว่ามันอยากเสียแล้วเอาไปทิ้มเฮาอะเขาบ่เป็นหยังดอกล้างเอาเฮาเฮาก็ตำให้เขา
เออช่วงนี้คือถือว่าเฮาจะได้ เออฮับแขกฮับอย่างนี้แหละนอพี่น้องเฮาเออมาแต่ใกล้แต่ไกล
ให้สิไปเห็ดเอาดำ
เออเนาะเออที่ท่านถือว่า
เฮาก็คิดอยู่เฮาคิดว่า
เออกากาเกียมเนาะเออมีจะกดจะกด
มันเป็นงานของเขาหั่นนะ แล้วเขาให้เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเนาะ
เออที่จะบวชอันนี้เนาะ
เขาบอกว่านางตำให้แน่บ่มีผู้ตำเฮาก็ตำให้
เอฟ ซี มาเม่นมาเม่นบอกกูอ่ะ
มีอะไรข้าวปุ้นนะ นี่กระซ้ำอันนี้นี่จุดเคิง
อืม
ข้าวปุ้น
งานไอ้คำ งานศพ
งาน งานศพยังมีกับ
บ่แม่นงานแจกได้เฮ้ย
มืองานศพเลยนะก็คืออยู่ว่าอะไรงานศพเขาคืออัน มีข้าวปุ้นว่ะ
ลงไปก็เคยหลาไปเสียประกันภัยไหน
กลางคืนเขาก็ต้มข้าวเปียก
อ่า เป็นเหตุเนี้ย
เห็นแต่หีบแต่โลง
และแจกคือ
สร้างเหตุเนาะ
กลางคืนก็ต้มข้าวเปียก
อืม ก็เจ้าคือสร้างเหตุนะเฮ้ย
บ่แม่นงานศพเขาไปให้มีเส้น
แม่
เออ
บุญเขาเปียกเขาให้เฮ็ด งานแจก
บ่คันคันงานแจกจังเฮ็ดได้ บ่ได้
เขาเปียกเม็ดนะได้อยู่
กลางคืนเริ่มเราเสียมื้อนี้เนาะเฮาก็ไปมื้ออื่นมาเฮาก็ไปอีก มื้อมื้อที่สองนั่นกลางคืนน่ะต้มข้าวเปียกกลางเว้นน่ะตำข้าวปุ้น
อืม
เออ เป็นตาแซ่บอีหลี แม่น้องเดือนก็สิไปล้างมะคุงเตรียมยำปลาลุงเอ้ยเจ้าหน่อยแม่เฒ่าสิเงืดเงือนมีดใส่ ลาเลยคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องน้องเดือนปะลุง กับสบายดี